กองหลังแน่นกองหลังแน่นหน่อยกองหลังอ่ะซ้อนกันไปกองหลังซ้อนไป อ่าซ้อนได้จืดสามคนเลย อ่า อ้าวหลุด โก สวย เขาเขาทั้งตา ทางนี้แหละทางนี้ โกฝั่งนู้นจะร้อนครับโกฝั่งนู้น อ่าอันนี้ตอนนี้ต้องมากบห้าครับคนนี้
อาคารนี้มึงคงทำได้ฉันนะ
เออ ไปลุย ลงเลยลูกลงเลย อ่าลงเลยลูกลงเลย อ่าไป อ่าต่อต่อกรรมการบอกต่อ กบจะจืดไว้ดีๆ
สารแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อง เดี๋ยว
อ่ะ ประกบจะจืดไว้กี้อ่า ดูคนดูคนประกบคนไว้ดูคน ตามคนหนึ่งตามคนหนึ่ง สอนกันอ่า อ่าส่งส่งกันส่งกัน โอ้ตะจืดหลุดเดียวเลยนะ อ่าสวยสวยทุ่มทุ่ม
พ่อมึงอยู่ทางไหน
สอนไว้สอนไว้ ไล่ไปไล่ไปบี้ไป อ่าสวยสวยสวยตาจืดว่างตาจืดว่างนู่นดูตาจืดด้วย ไปเลยลูก ไปไปหลุดแล้วระวังล้มลูกเดี๋ยวเตะขากัน อ่า
ปังยาสอง
เอาดูคนดูคน ประกบคนไว้ บังบังบังอย่ายิงง่ายอ่า เอาโก้ฝั่งนู้น
โอ้เหรียญป้องกัน
โก้ฝั่งนู้นทำไมว่างจัง โก้ฝั่งนู้นบอกอยากอยากยิงโดนยิงแล้ว อ้าว อ้าวโดนยิงแล้วหนึ่งศูนย์โอ้ เอาตีเสมอ
มึงนั่งทำไมเนี่ยเมื่อกี้อะมึงรับมือเลย นั่งทำไม
กินน้ำสิลูก โอเค ส่งกันส่งกันลูก อย่าย้อนอย่าย้อน ระวังอย่าวันนั้นกัน อย่าพวดอย่าพวด เข้าไหมไม่เข้าเนาะ เอาส่งกันหาช่องเลยหาช่อง กี่พลาดแก้คืนก็เอาให้ได้พลาดแล้วก็ต้องเก็บบอลให้ได้ เอาหลุดห้าแล้วเว้ย เอา ไปหลุดเลี้ยงเลี้ยวเลี้ยงเลี้ยว ไปแล้วไปแล้วสามสอง เรียบร้อยตีเสมอ โอ้ เอาทำไมมาหากรรมการเอากรรมการเตะกระติก <laughs> กระติกน้ำเก็บลมมาเอารับบอลรับบอล ไป
ดูคนจับบอล ไอ้กาย
เอาเสื้อชมพูหมดแรงเหรอครับ เอาจับเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนี่เบอร์หนึ่งกล้องหน้าอย่าให้หลุดเนี่ยประกบห้าเลยคนเนี้ย <laughs> วันนี้โกโกนี่โกนหัวมาหล่อเลยครับ <laughs> โกโกเราโกนหัวมาหล่อเลยครับวันนี้ครับโอ้โห เอาดูคนที่หลุดแล้วซ้อนกันไป เอาเอาเอาโอ้ยหลุดเดียวไปเอา โอ้โหโห กองหน้าหลุดแล้ว <laughs> กองหลังบอกประกบห้าไงตัวนี้กองหน้าตัวจี๊ด เอาไปเลยหลุดห้าแล้วสามแล้ว
อุตส่าห์กำสั่นนะ
<laughs> เอาปล่อยแต่เอาโกดูแต่จืดแล้วนะโก โกหล่อยิ้มหล่อวันนี้
มีกับพวกไห้ได้บางๆนะ
บอลจะจืดยกมือแล้วแต่จืดกองหน้าตัวจี๊ดยกมืออยู่พอดีบอล เอาได้ทั้งนั้นได้ รับใกล้ๆเลยลูก อ่ะเปิดมุมเปิดมุม เอาดูประกบดีๆกองหลัง โอ้ เอาวันนี้ก็ก็วันนี้กองหน้าของ อะไรวะ อ่าโอ้ของแมนซิตี้ เอาหลุดแล้วสาม สอนกันอย่าพวด เอาเอาเอาหลบห้าแล้ว โกรอ ไปลูกไปส่งกันไปชิงไป เรียบร้อย ปล่อยกองหน้าหลุดโป๊กโป๊กกองหน้าหลุดนั่นน่ะ ยิง โอ้หนึบหนึบโอ้โกหนึบว่ะ โอ้โห